เมนูอาหารสุดโปรดผมชอบกินสเต็กเนื้อครับผมก็ร้านอาหารที่ชอบไปเนี่ยก็จะเป็นพวกร้านสเต็กที่เขาชอบไปกินกันอะก็จะมีร้านโปรดอยู่แถวอารีอะไรเงี้ยครับแต่ขออุบไม่บอกชื่อได้ไหม
อืม อืม
เพราะตอนตอนตอนนี้เหมือนช่วงโควิดเขาย้ายร้านไปไปอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สเต็กเนื้อเนี่ยหาคนทำอร่อยอร่อยยากมากครับคนเลือกเนื้อเป็นอะไรเงี้ยทานไม่บ่อยมากครับผมเรื่องเรื่องสุขภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันสเต็กเนื้อมันก็มันเนาะแล้วก็ราคาก็สูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอกาสพิเศษพิเศษก็จะหาโอกาสไปกินครับเดี๋ยวนี้ผมหันมากิน
อยู่บ้านเนี่ยตลอดเลยเหรอ
plant based meat อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบเนื้อที่ทำจากพืชโปรตีนสูงเท่ากันอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเมนูบ้านๆที่กินบ่อยมากๆเลยหมูกระเทียมครับ <laughs> ง่ายสุดแล้วกินที่ไหนก็ได้ครับ
อันนี้คือง่ายสุดเนาะ เรามีโอกาสได้ทงได้ทำมันบ้างไหมพี่ไม้ทำทำเองเหรอเออ
โอ้ยทำทำเองบ่อยอยู่แล้วครับเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว
เออคือทำเป็นอยู่แล้ว
ทำเป็นอยู่แล้วครับ
อ่าอย่างร้านที่เราแบบไปบ่อยๆมีไหมพี่ไม้
จริงๆอะผมอะไปกินแบบชอบกินร้านตามสั่งข้างทางง่ายๆเลยอะมันมันง่ายแล้วมันถูกแล้วมันก็อร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าชื่อร้านอะไรก็ก็ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นร้านตามสั่งอาหารตามสั่งอะเนาะทั่วไปทานได้เลย
อืม เออทานได้กินได้หมด
ค่ะเมนูอาหารที่ชอบนะคะจริงๆเป็นคนที่ชอบกินข้าวคลุกแม็กกี้แล้วก็ใส่ไก่
อืม
จะเป็นเมนูที่แปลกนิดนึงแต่ว่าเป็นเมนูที่เป็นเป็นคนที่ต้องกินไก่ทุกวันนะคะคือเหมือนต้องกินเนื้อสัตว์แต่ว่าเราไม่กินเนื้อแต่ก็จะแบบก็เลยมาเป็นกินเป็นไก่แทนแล้วก็คลุกกับแม็กกี้
อืม
แล้วก็เป็นขนมจีนแกงเขียวหวานแล้วก็ใส่แม็กกี้อันนี้ก็เป็นเมนูโปรดคือจริงๆเป็นคนชอบกินแม็กกี้ในกระเป๋าก็มีแม็กกี้อยู่เพราะว่าเอาชอบเอามาเติมหยอดๆนะคะ มันติด คือมันมันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าติดได้ไหม แต่ว่าหนูชอบชอบชอบกินอะไรเค็มนิดนึงอะค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆแค่ข้าวร้อนๆแล้วก็กินกับแม็กกี้แค่นี้หนูก็ happy แล้วค่ะ
เออ
มันไม่อร่อยเหรอคะ มันก็อร่อยนะคะ แต่หนูหนูว่าชอบเพราะว่ามันอาจจะด้วยความที่ข้าวมันก็แต่อาจจะต้องเป็นข้าวที่มันนิ่มๆหน่อยนะคะข้าวที่แบบอารมณ์แบบเละๆหน่อยอย่างเงี้ยข้าวที่กึ่งกึ่งโจ๊กแต่ไม่ใช่โจ๊กอย่างนั้นนะคะเมนูอื่นๆจริงๆชอบกินสปาเกตตี้
อืม อืม
ชอบจริงๆเป็นคนที่อาหารอะไม่ได้ไม่ได้ชอบกินอะไรที่มันหวือหวามากแต่จริงๆเป็นคนชอบกินขนม
อืม
เพราะว่าเป็นคนติดของหวานค่ะก็คือต้องกินขนมทุกวันทุกวันจนจนเมื่อคืนมานั่งคิดว่าแบบเอ๊ะเรากินขนมเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าบางทีมันอาจจะแบบยังไม่ได้ออกตอนนี้แต่ว่ามันอาจจะไปออกเรื่องสุขภาพหรือเปล่า
อืมมีร้านโปรดที่เราไปแบบประจำอะไรอย่างนี้ไหมลูก
มีค่ะชอบไปคาเฟค่ะ
อ๋อ
Holy Cafe ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเมนูที่เราไปสั่งคือคืออะไร
อะโวคาโด toast จะเป็นเมนูที่ต้องสั่งประจำคือเป็นคนที่ชอบกินอะโวคาโดมากๆแล้วก็ toast ก็ toast ของที่ร้านก็จะเป็นแบบแบบที่ไม่ได้มีไม่ได้อยู่ในเมนูค่ะด้วยความที่แบบอ่าอาจจะรู้จักกับรุ่นพี่ที่ร้านเขาก็จะแบบทำแบบพิเศษให้เพราะเราก็จะแบบไม่ใส่แซลมอนก็จะใส่เป็นเห็ดแทนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอารมณ์แบบ healthy healthy จริงๆเป็นคนชอบกินอาหาร clean
อืม
อาหาร healthy แต่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักนะคะแต่ว่าแค่ชอบชอบอยู่แล้วส่วนตัว
เป็นเมนูที่เป็นอาหารจานเดียวกินง่ายๆแต่ว่าเป็นรูปสไตล์ญี่ปุ่นนะคะแกงกะหรี่ค่ะ
อืม
ค่ะแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็ชื่อร้าน I am Curry ค่ะเป็นของเชฟปอนค่ะ
เออ อืม
ใช่อันนี้กินบ่อย
อ่ะ
คือมินชอบรสชาติเพราะว่ามันแบบมัน ไม่เผ็ดจนเกินไปแล้วก็มันถูกปากเรามากอะแล้วมันมีให้เลือกแบบเป็นเป็นหมูทอดไก่ทอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือชอบมาก
อืม
กินแล้วก็หมดจานเลยจานเบ้อเริ่มกินก็หมด
อืม
เมนูอื่นๆเหรอคะเมนูอื่นๆก็จะเป็นเอ่อ รสละมุนจะอยู่ตรงอโศกนะคะ
อืม
แล้วก็เมนูที่ชอบคือยี่หมี่ผัดแฮมค่ะ
อืม
กับไก่ไก่อบเกลืออร่อยมาก
อืมแต่
เพราะว่าตอนแรกตอนที่แบบมันโควิดหนักๆใช่ไหมคะแล้วก็มินสั่ง LINE MAN ใช่ปะ คือจริงๆเมื่อก่อนนะไปกินที่ร้านตลอดแต่ทีเนี้ยพอมีโควิดก็เลยต้องสั่ง Delivery มากินที่บ้าน แล้วคือมันมีช่วงหนึ่งที่ร้านเขาปิด แล้วมันเปิดมาแบบห้าหกสิบปีที่แล้วแล้วอะค่ะมันเป็นร้านเก่าแก่ก็เสียใจมากแต่ตอนนี้เขากลับมาเปิดแล้วก็โปรโมทให้เขานิดนึงคือเป็นคนชอบกินอยู่แล้วอะจะสรรหาร้านอาหารต่างๆอยู่แล้วอะค่ะช่วงที่ไม่มีโควิดก็แบบอืมสั่งมากินที่บ้าน
เออ